สมาคมแพทย์อาสาจัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู Life เอ ไอ Foundation ผนึกกำลังปฏิวัติระบบสุขภาพเชิงรุก เปลี่ยนแปลงชีวิตคนไทย หนึ่ง ล้านคน ดรต้วนเก่าผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Life เอ ไอ Foundation จำกัด ร่วมกับดรเอกนัทเรืองเดชธนาวุฒิ และดรดิษฐพิเชษสุวรรณโพ ตัวแทนจากสมาคมแพทย์อาสา ลงนามข้อตกลงความร่วมมือ เปิดตัวโครงการปฏิวัติการดูแลสุขภาพ การเปลี่ยนแปลงระบบสาธารณสุขสำหรับประชาชนชาวไทย หนึ่ง ล้านคน โดยมีเป้าหมายในการยกระดับการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุข และนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการแพทย์อย่างแม่นยำ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยมุ่งไปที่การลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานประเภทที่ สอง ได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ปี ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ลง สามสิบสามถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การนำเทคโนโลยีการแพทย์เฉพาะบุคคลมาใช้ อาจช่วยให้ประเทศไทยประหยัดงบประมาณด้านสาธารณสุขได้ถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี โดยมูลนิธิ Life เอ ไอ Foundation จะนำแพลตฟอร์ม เอ ไอ เข้ามาช่วยสนับสนุนความปลอดภัยของข้อมูล การแพทย์ที่แม่นยำ และการเพิ่มการเข้าถึงบริการทางสุขภาพ
เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยได้รับสิทธิ์นี้เขาให้สิทธิ์แรกของประเทศไทยเป็นสิทธิ์แรกของโลกเลย เราจะนำเอานวัตกรรมตัวนี้ไปป้องกันให้กับประชาชน เราอยากเห็นว่าประชาชนต่อไปนี้จะต้องไม่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจล้มเหลว อันนี้คือภารกิจเรา เพราะโดยกำหนดการเป้าหมายของเรานะครับ ผมคิดว่า หนึ่ง ปีเราทำจบ
A I uh, technology basically will provide a foundation to identify the root cause of the healthcare system, the root cause of the disease, so that Thai can actually apply the Eastern medicines to provide the most personalized, optimal prevention and treatment for health for the Thai population.